สวัสดีเช้าวันใหม่ที่สิบห้าจ้ะ เออ เมื่อวานนะก็ลืมถ่ายบอกไปเนาะว่าเออ น้าได้ตรวจโควิดไปรอบที่สองเมื่อวานใช่ไหมล่ะ แล้วจริงๆแล้วผลมันออกมาตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็น พอดี ติดซีรีส์เกาหลีอยู่ไง ก็เลยไม่ได้บอก เออ ผลยังเป็นลบอยู่จ้า เดี๋ยววันจันทร์นี้ก็กลับไปทำงานเหมือนเดิมแล้วเนาะ แล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ย เดี๋ยวจะมีช่างเข้ามาเปลี่ยนประตูบ้านให้ พ่อเขาบอกแล้วว่าเขาจะมาเนาะ พ่อนี่มันก็ผ่านไปสองอาทิตย์แล้วแหละ ตั้งแต่ที่ลูกชายไปติดโควิดมา ลูกชายก็ปกติดีเหมือนเดิมจ้ะ ไม่ได้มีอะไรไปเยอะมากกว่าว่า เออ แต่คอเขาไม่เจ็บแล้ว เออ ใช่ใช่ใช่ ไม่เจ็บคอแล้ว ไข้ก็ไม่ได้มี ก็คือไข้เนี่ยไม่ได้ขึ้นสูงมาตั้งแต่แรก แต่เพื่อนเขา เพื่อนเขาที่ก็ติดเหมือนกันน่ะ เออ จะว่าอะไรวะ เออ ใช่ เขาไม่ได้ กลิ่นอาหารเนาะ เออ นั่นแหละ อืม และอย่างที่น้าบอกว่าที่นี่ไม่มีไทม์ไลน์เนาะ เพียงแต่ว่าก็โทรบอกเพื่อนๆกันไป ใครที่ได้เจอกันหรืออะไรเนี่ยว่า เออนะ เออฉันติดหรืออะไรเงี้ย ค่อยไปตรวจตัวตัวเอง ก็คือไม่ได้จะ ต้องมาบอกให้กันว่าไป เดินไปซื้อกับข้าวตรงนั้นมานะ ตรงนี้มานะ ซึ่งอันนี้ คือมันไม่มี มันไม่เคยมีแบบนี้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราที่ว่า เอ่อ มีเพื่อนหรือว่าอย่างของน้าเนี่ยมีลูกติดนะ ก็เขียนไปบอกเพื่อนว่าเออตอนนี้เราไม่ต้องเจอกันนะ เพราะว่าลูกติดอะไรเงี้ยกันเอาไว้ก่อนเดี๋ยวถ้าเกิดน้าติดไปด้วยเดี๋ยวจะไปติดเพื่อนไง ก็ก็แค่นั้นเองหรืออะไรเงี้ยอ่ะเป็นว่า เดี๋ยววันจันทร์น้าได้ไปทำงานปกติแล้วเนาะแล้วก็ ตอนนี้ก็ยังอยู่บ้านอยู่วันนี้มันวันเสาร์วันอาทิตย์เดี๋ยวจะดูซีรีส์ให้มันจบไปคือซีรีส์เนี่ยยาวนานมากดูกันมา สามสี่ วันแล้วยังไม่หมดเลยอ่ะเพราะตอนหนึ่งอ่ะมันยาวตอนหนึ่งอ่ะหนึ่งชั่วโมงกับยี่สิบนาทีนั่นน่ะ แต่ก็แนะนำให้ดูจ้ะก็ก็ดีเนาะซีรีส์เกาหลีก็ เขามาเปลี่ยนประตูแล้วจ้ะแต่นี่เป็นประตูเก่านะ อันนี้ด้วยเหมือนกันทุกอย่างเป็นประตูเก่า อันนี้ยิ่งเก่าใหญ่เลย แต่เขาเปลี่ยนประตูระเบียงด้วยกำลังเปลี่ยนกันอยู่จ้ะ นะก็ ละเหตุตัวเองกันมาอยู่ในครัวเนาะ
Den här också. Den där är jättegammal den där. Här är fortfarande ställningsbyggare. Ja, det är de där som, vad fan var Göran kallade dem för någonting förra gången?
เขาต้องเอาวงกบ ออกหมดเลยจ้ะ เปลี่ยนประตูนี่ก็คือเปลี่ยนวงกบไปด้วยนะไม่ใช่แค่เฉพาะ ประตูอะ
Ja, men det är, det, det är som, som de som river.
เห็นไหม ข้างบนเนี่ย
Som river
สมัยก่อนถ้า
kan bara slå, slå ner väggarna och städa upp innan de kommer och sätter dit sina grejer.
เกิดว่ามองตรงไปที่ ประตู เก่า ด้านบน ตรงนั้นนะ
De kallar dem för något speciellt namn.
แต่
Jag kommer inte ihåg vad det var.
ด้านบนตรง นั้นนะจ๊ะ
Men det är inte skönt.
มันจะเคยเป็น
<laughs> Inte kul.
ช่อง ช่อง กระจก เนาะแต่ตอนนี้คือจะเอาออกหมดเลยเพื่อที่มันจะให้เรียบเสมอไปหมดเลย
Det är de som är speciella. Men i Thailand är för fan. På, på,
ไม่ชัดไม่ชัด
på något jävla.
Вот ось тут Det där med att det är sjukt för att man blir kall, det stämmer inte.
มื้อเย็น ของบ้านน้าวัน นี้จ้ะ ส้มตำไทยของเดนิสเขาเนาะ
Virus.
แล้วก็ของน้า
Det var ju mitt virus, det kan gå hur kallt som helst, det blir inte sjuk ändå.
กับลูกชาย ส้มตำปลาร้า
Jaha.
ใส่กุ้งใส่หอย มีสตอนิดหน่อย แล้วก็มีปีกไก่ย่างจ้ะ อ่ะ ยังไงเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนเนาะ สวัสดีเช้าวันที่สิบหกจ้ะ โอ้ อากาศ <laughs> เป็น คือ อย่างที่บอกว่ากักตัวไปหลายวันเนาะ ไม่ได้ออกมา เออ ไม่ได้ออกจากบ้านมาหลายวันมากแล้วอ่ะ ก็เลยจะอยู่แต่อากาศเดิมๆที่อยู่ในบ้าน <sighs> มันสดชื่น พอได้ออกมาแล้วค่ะ ก็คือมันได้มาสูดอากาศจริงๆจังๆเนาะ คือเหมือนเนี่ยจะบอกว่ายังไงอะ เออ อืม น้าเนี่ยออกจากบ้านรอบ ครั้งล่าสุดก็เมื่อวันที่หกตอนน้าไปถอนฟันใช่ไหม แล้วหลังจากนั้นก็คือ ไม่ได้ไปไหนเลย อยู่แต่ในบ้านมาตลอด อ่ะ แต่เดี๋ยววันนี้เนี่ยพวกน้าจะไปซื้อ เอ่อ มือ จับประตูจ้ะ เพราะว่าประตูก็ใกล้เสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวขอรัดเข็มขัดก่อน อย่างที่บอกว่ามีช่างเข้ามาเปลี่ยนประตูให้ใช่ไหมล่ะ แล้วทีนี้เนี่ย ก็ มือจับเนี่ย เขาไม่ได้คิดเอาไว้อยู่ในราคาที่เขาดูให้คือที่เนี่ยค่าเขาคิดเอาไว้ว่าค่าของราคาเท่าไหร่ แล้วของมีอะไรบ้างเรื่องอย่างนี้ แต่เขาลืมคิด ถึงมือจับประตู ก็เลยเดี๋ยววันนี้เขาน่าจะเปลี่ยนประตูกันเสร็จน้าก็เลยต้องรีบพากันออกไปซื้อมือจับเนาะเผื่อที่ว่าเขาจะได้เปลี่ยนให้ หรือถ้าเกิดว่าเขาไม่เปลี่ยนให้แดนนิสเขาก็เปลี่ยนเขาก็ประกอบเองได้เนาะ อ่ะเดี๋ยวไปกันเลยจ้า ได้มาแล้วจ้ะเอ่อ ที่ที่ลูกบิดประตูเนาะจะเรียกลูกบิดไหมล่ะมันเป็นมันเป็น มันไม่ได้เหมือนลูกบิดบ้านเราอ่ะมันเป็นแท่งๆเดี๋ยวไว้นะค่อยถ่ายให้ดูแล้วกัน ที่นี่เขาเรียกฮานทอกอะเนาะเออนั่นแหละแล้วก็เลยไปได้ กระดาษทิชชู่มาด้วยเลย แล้วก็ แมคโดนัลล์จ้าจะได้ไม่ต้องทำมื้อเที่ยงกินเนาะ เพราะว่าเขาทำงานกันอยู่นะก็ไม่อยากต้องไปยืนทำกับข้าวรบกวนเขาหรืออะไรอย่างนี้แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าเดี๋ยวมื้อเที่ยงนี้เขาจะออกไปหาอะไรกินข้างนอกกันหรือเปล่าเนาะ ถึงบ้านแล้วจ้ะ ไปเข้าบ้านกันดีกว่าเนาะ ประตูห้องนอนเข้าออกไป ไปแล้วเนาะ ประตูห้องนอนห้องเล็กก็ด้วยเหมือนกัน นะ แล้วก็ประตูครัว ตอนนี้เขากำลังเอาประตูห้องน้ำห้องเล็กออก ส่วนประตูห้องน้ำห้องใหญ่เนี่ยคงเอาไว้ทีหลังเพราะมันยังจำเป็นต้องใช้อยู่เรื่อยๆเนาะห้องน้ำเดี๋ยวน้าคิดว่าเขาคงติดประตู พวกนี้ให้เสร็จก่อน แล้วก็ประตูห้องน้ำห้องเล็กด้วยเหมือนกัน แล้วก็ค่อยเอาประตูห้องน้ำห้องใหญ่น่ะออก ประตูระเบียงก็ยังไม่ได้ทำเนาะ ซึ่ง <laughs> เมื่อคืนเนี่ยนอนเปิดอ้าไว้อย่างนี้เลย แล้วพอคุยด้วยกันกับเดนิสเนาะว่า พอประตูระเบียงไม่มีเนี่ย เหมือนเหมือนไม่ได้ใส่เสื้อผ้ายังไงไม่รู้อะ <laughs> เหมือนตัวเหมือนตัวเองแก้ผ้า ซึ่งน้าไม่ได้แก้ผ้าเนาะแต่มันรู้สึกแบบนั้น แต่พอดีว่าบ้านน้าเนี่ย มีระเบียงที่เป็นกระจกเนาะอย่างที่เคยถ่ายถ่ายให้ดูแล้วก็มีผ้าม่านกั้นเอาไว้อยู่ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่า เอ่อ อยู่ในสายตาใครๆสักเท่าไหร่ ไปกิน แมคโดนัลด์กันดีกว่า ของน้าเนี่ยเป็น Happy Meal
Bara salsa.
ซาซ่าอ๋อใช่ ของน้าเนี่ยเป็น Happy Meal เพราะปกติเนี่ยจะคือกินอะไรที่เป็นเมนูของคนโตนะไม่ค่อยได้ มันเยอะเกิน เออ ไปพอพอแม็ก ของเล่น โรบิน เดี๋ยวดูก่อนโรบินหน้าตายังไง แล้วน้าก็ชอบของเล่นเขานะ ส่วนแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยน้าสั่งเป็นแฮมเบอร์เกอร์ไก่มาจ้ะ โอ้ย <laughs> น่ารักไหมล่ะ เดี๋ยวไว้ เดี๋ยวไว้ก็เอากลับไปเมืองไทยรอบหน้า เอาไปให้สาวๆเล่นหมาที่บ้านนั่นแหละ น้าเนี่ยเก็บไว้หลายตัวแล้วนะ แต่ไม่ใช่รุ่นนี้ก็คือแล้วแล้วแต่ว่าเขามีอะไรมาให้ ซึ่งน้าเนี่ยไม่ได้ว่าจะว่ายังไงล่ะ เอฟ kan jag få en liten tallrik också? Tack.
Ja.
อ๋อ Till pommes.
Ja, du fick ingen låda.
น่ะอยู่เดี๋ยว fick påse. Tackar, tackar. นี่ แล้วอยากบอกว่ากักตัวกักตัวอาทิตย์นี้ที่ผ่านมานะ น้ำหนักขึ้นมาก นี่เลยหกสิบสามอีกแล้ว จะน้ำหนักกลับไปที่เดิมจากกลับมาจากเมืองไทยเนาะโอ้ยคืออ้วนได้อีก
Ja,
ประมาณว่าห้ามกินเนี่ยจะได้น้ำหนักไม่เยอะ อืม เป็นไก่ อืม อืมไม่มีกระดาษอ่ะ
Var det då?
Nej, jaha. Det är en muslim som hoppar på lite olika människor.
Mhm.
ตรงขอบขอบล่างนี้เขาก็เอาออกจากคือเอาออกหมดเลยนู่นนะยันเพดานอะ นะก็ นอนดูละครบนไป กระเช้าสีดาจ้ะ มาแล้วจ้ะประตู ใกล้ละใกล้ละ เสร็จบ้างแล้วจ้ะประตูที่เขาใส่ให้นะ แต่คือยังเสร็จไม่หมด เพราะว่าประตูระเบียงเนี่ยติดละ แต่ก็ยังเหลือแบบพวกขอบพวกนี้นะ ประตูที่เข้าห้องครัวทางจากห้องรับแขกเนี่ยก็ยังไม่ได้ติด อันนี้เป็นประตูเก่าที่เขาพิงเอาไว้ แล้วก็ประตูห้องนอนเห็นไหมช่องตรงนู้นเขาก็ยังไม่ได้ปิด ช่องข้างบนสุดอะจ้ะ เพราะน้าจะทำให้เรียบ เรียบไปกับพื้นผนังห้องอะเนาะ แล้วก็นี่ แล้ว ก็ประตูห้องห้องนอนห้องใหญ่นะในนี้ห้องนอนห้องเล็กนะ มือจับที่น้าได้มาก็เป็นประมาณนี้แบบปกติธรรมดาเนี่ยจ้ะ แต่เขายังไม่ได้ใส่ตรงช่องนี้ทีนะที่ว่าจะใส่กุญแจ คือปิดเอาไว้ ประตู ที่สั่งมาเนี่ยก็จะเป็นประตูเดียวประตูเหมือนกันกับที่ประตูห้องน้ำห้องใหญ่ แต่ว่าประตูห้องน้ำห้องใหญ่เนี่ยมันจะมีปัญหาตรงที่ว่าเวลาเปิดออกมาเหมือนกับว่ามันจะแบบมันจะ มันจะ ไม่ตรงล็อกดีๆอะจ้ะนะ แล้วก็ ประตูห้องน้ำห้องเล็กเขาก็ติดแล้ว ก็ยังเหลือแต่พวกข้างบนตรงนั้นแล้วก็ติด ขอบเพื่อที่จะไม่ให้เห็น อันพวกนี้จ้ะ เขาจะมีไม้นะเดี๋ยวนะไปถ่ายให้ดู ที่เป็นแบบเนี้ย ก็คือเอาปิดติดเอาไว้อะนะ อ่ะเดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเย็นเนี่ยเขามาทำอีกอันนี้ประตูที่ยังเหลือเนาะ ก็เลยว่า พรุ่งนี้ก็คงจะไม่รู้ว่าเขาจะทันได้ เสร็จหรือเปล่าเพราะเขามาตอนเย็นซึ่งนะก็ว่าโอเคเพราะกลางวันนะนะทำงานพอเอ้ยไม่ใช่สิกลางวันนะจะนอนเพราะพรุ่งนี้นะทำงาน